ได้ฤกษ์แล้ว บ๊วยเชษฐวุฒิเตรียมลาบวช 19 เมษายนนี้ขออโหสิเจ้ากรรมนายเวรทุกท่าน หลังจากก่อนหน้านี้ออกมาประกาศยุติทำรายการช่องส่องผีที่มีนักแสดงหนุ่มบ๊วยเชษฐวุฒิอาจารย์เรนนี่ และพี่เจมส์สราวุธเป็นพิธีกร พร้อมจะนำทีมงานบวชยกชุด ล่าสุดหนุ่มบ๊วยเชษฐวุฒิได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความขอขมาลาบวช ขออโหสิกรรมทุกท่านผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้ ตรงกับวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทย ขอลาเพื่อนๆ FC และกัลยาณมิตรทุกท่านอุปสมบท ในวันที่ 19 เมษายน 2565 นี้นะครับ สิ่งใดที่ผมเคยทำทั้งการกระทำคำพูด ความคิดที่ล่วงเกินหรือทำให้ทุกท่านขุ่นข้องหมองใจ ผมขออโหสิกรรมทุกท่านทางโซเชียลมีเดียนี้นะครับ ในการบวชครั้งนี้เป็นความตั้งใจและเตรียมการมาหลายเดือนแล้ว ขอให้บุญกุศลที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ จงถึงแล้วซึ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ บุคคลที่เกี่ยวข้องกัลยาณมิตรทุกท่านของผม และเจ้ากรรมนายเวรให้ปรับภพภูมิ ให้ทุกท่านมีความสุขจากมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติทั่วหน้าทุกๆภพภูมิด้วยเทอญ งานนี้ก็มีเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับ เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกับหนุ่มบ๊วยกันเป็นจำนวนมากค่ะ